สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสาวอำนาจคนไกลบ้านค่ะมื้อนี้ตีจะพามาเข้าครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะคิดอยากแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีจะพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆสไตล์คนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ เห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นน้ำยะนางกระป๋องเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นตำข้าวเบียร์ไว้แล้วก็มีเห็ดมีฟักทองบ้านเฮาแม่นบ่คะบวบ ผักอีตูแม่นบ่ค่ะแล้วก็หน่อไม้อัดถุงแต่ว่าตีทุบๆแล้วล้างน้ำสามน้ำแล้วก็ไปต้มต้มประมาณสิบนาทีแล้วก็มาล้างอีกสองน้ำนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราบ่ล้างเนี่ยมันสิส้มนะคะพี่น้องมาค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะ เราตีตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ตีจะพามาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะเอ่อนี่เป็นเอ่อ เอ่อยะนางเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นบ่ยะนางกระป๋องที่พี่น้องเบิ่งชัดๆเลย เห็นบ่คะเนี่ยยะนางกระป๋อง ตีใส่กระป๋องนึงเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะเนี่ยคิดอยากค่ะพี่น้องคิดอยากเอ่อแกงหน่อไม้เหมือนกัน ตีรอให้น้ำเดือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วเราก็ เอ่อใส่ข้าวเบียร์เลยค่ะเห็นปะคะ ข้าวเบียร์ตี ตำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ราคาเอาข้าวเบียร์ใส่เลย สูตรตีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแต่ ถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นแหละค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีน้ำยะนางข้าวเบียร์เอ่อหอมแดง เกลือผงชูรสแล้วก็ข้าวเบียร์โขลกรวมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องปรุงก็มีผงชูรสปลาร้าบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องเกลือนิดนึงแค่นั้นล่ะค่ะ พอให้นัว บ่คะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดแล้วนะคะพี่น้องเนาะ น้ำไอ้อันเดือดเรียบร้อยยะนางเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาฟักทองเนาะค่ะพี่น้องเอาฟักทองใส่ก่อนเพราะว่าหน่อไม้มันสุกอยู่แล้วนะคะเราลงที่หลังหน่อไม้ สุกเรียบร้อยเราเอาฟักทองลงก่อนนะคะเนาะ เอาฟักทองลงประมาณสัก ห้าถึงสิบนาทีเราก็จั่งเอาบวบลง เนาะค่ะ เพราะว่าฟักทองมันก็สิสุกช้าแหน่กว่าหมู่เนาะค่ะ เดี๋ยวตีฟักทองลงเนาะ พอบวบเอ่อโอ้ขอโทษค่ะพี่น้องฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองเอ่อ เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวตีสิเอาอันหน่อไม้ลงไปเลยก็ได้พี่น้องเดี๋ยวบวบค่อยใส่ตามหลังก็ได้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ตีเอาหน่อไม้ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย มือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเด้อ มือตีล้างเรียบร้อยแล้ว คิดยังเอง ลงไปเลยค่ะลงไปเลย ข้าวเบียร์คนขนาดเลย เดี๋ยวเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตีจะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสีสันหน้าตามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องตีปรุงเรียบร้อยแล้ว ตีสิใส่แค่ใบแมงลักหรือผักอีตูบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะ ตีใส่ไปเลย ใส่และตีกับปิดแก๊สเลยเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาคน นี่ค่ะ หน้าตาแกงหน่อไม้แกงลาวๆบ้านเฮา สูตรของตีบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีเกลือ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาค่ะเนาะน่ากินบ่คะ เห็นบ่ดูกันชัดไปเลย เห็นบ่คะพี่น้อง เนี่ย นี่ หน่อไม้ บ่ต้องแกงหลายแกงผู้เดียวค่ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกล่องกินกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำตีแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้บ้านเฮา อ่าตีใส่ไอ้การเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนัวๆนัวพี่น้องกินง่ายๆค่ะมื้อนี้ข้าวสวยเตียนไปเที่ยวมามาจากภาคใต้พี่น้องเบิ่งหน้า ฮ้อนฮ้อนเกือบสี่สิบสององศาพี่น้องเมื่อยกลับมาแล้วค่ะ อ่าลืมมาข้าวนะคะพี่น้องกินข้าวสวยล่ะค่ะกินง่ายๆกินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็นอนอันนี้ก็สิ จะสองทุ่มแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็มันมีผัดเอ่อผัดเผ็ดปลาดุกพริกแกงเหลือแต่เมื่อวานนะคะพี่น้องตีก็เลยจะเอามากินนำมามาค่ะพี่น้องมากินน้ำตี แซ่บๆน้ำกันเมื่อยค่ะพี่น้องเมื่อย ฮ้อน เมาแดดค่ะ อั่วรวยเห็นปะคะ น้ำ เฮ็ดอยู่อั่วรวยอยู่ อืม แซ่บค่ะ เมื่อย เมาแดด ว่าสิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆโอ้พี่น้องเอ้ย มันละบ่สะดวกพี่น้องคนมันหลาย ฮ้อนนี่บ่ต้องเว้าถึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแบบคือจั่งเราอยู่ไอ้ กะตีไปทะเลทรายล่ะพี่น้องทะเลสาบมันเป็นทะเลไอ้ เขาเอิ้นว่าทะเลตายทะเลเดดซี ถ้าทัวร์โลกมาอิสราเอลอะต้องมาเดดซีนะคะพี่น้องพวกโซนยุโรปเขาเจ้ามาหลายเพราะว่าเอ่อเขาเจ้ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกร่างกายอย่างพวกโรคเบาหวานพวกแบบ ผิวบ่เรียบเนียนแบบขรุขระนะคะพี่น้องเขาเจ้ามาแช่น้ำพวกนี้แล้วมันเป็นเกลือพี่น้อง น้ำทะเลเดดซีเนี่ย เราสามารถลอยได้ถึงเราลอยน้ำบ่ได้มันจะลอยได้แบบอัตโนมัติเลยพี่น้องแล้วก็บ่จมน้ำ ร้อนแบบโอ้ โทษนะคะพี่น้องที่เว้าบ่สุภาพ นิ้วเท้าเจ้าค่ะพี่น้องนิ้วตีนตีนิ้วเท้าตี อ่าไอ้เกลือมันบาดสีนิ้วเลือดฝาดออกพี่น้องเอ้ย โควิด ก็ปิดตั้งหลายเดือน พอเริ่มเปิดแล้วโว้ย คนปานแมงเม่าพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆติ คิดอยาก รับมาสุดทาง เมื่อย อืม แฟนเบิ่งทีวี แฟนย่างมาของ มีหยิบของให้เราอยู่ค่ะ ครับ อืม โดนแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้กินแบบนี้ แซ่บกว่าค่ะกินหอดบ้านเฮาเฮ้ย ผม ก็กระเซาะกระเซิงพี่น้องเอ้ย เอาแบบธรรมชาติให้แล้วกันเนาะ อุ้ยฮ้อนพี่น้อง ยังไงก็ฮ้อน คนเขาเจ้าอะ ไปเที่ยวเขาเจ้าไปจิบกันพี่น้อง ไปกางเต็นท์นอน โอ้ยรถลังไหลายไป กางนอนบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องมันร้อน แต่ฝรั่งเขาเขามักแบบ มักคล้ายๆว่าทริปพวกวิบากกรรมที่แบบหนักๆจังซี้พี่น้องขึ้นเขาปีนเขาเข้ามา แฟนชวนอยู่บ่ได้หรอก คำใส่นอนน่ะนะคะพี่น้องกางเต็นท์นอน ปลาดุกค่ะ ผัดขายเรือมาว่านี่ค่ะ ตีเลยเอามาอุ่นกินเรือนิดนึงก็ถิ่มเนี่ยค่ะพี่น้องเสียดาย ของงอกออกถิ่มไม่ได้ ของแพง อืม บวบฮ้อน อิสราเอลแดดกับแดดแดด สุดๆฮ้อนค่ะบ่ต้องให้เว้าถึงบ่ได้แตกต่างจากบ้านเรา ฝน มีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ตกหนักแบบเหมือนบ้านเราน้ำท่วมจั่งซี้นะคะ หนาวก็หนาวอยู่แต่ว่า โซนที่ตีอยู่อะตีอยู่โซนภาคกลางเทลอาวีฟแม่นบ่คะ ก็หนาวอยู่ หนาวแต่แบบหนาวใส่เสื้อผ้างามได้นะคะพี่น้องบ่ได้ใส่เยอะถ้าเป็นขึ้นภาคเหนือแล้วก็เหนือของภาคเหนือนั่นหนาวค่ะพี่น้องมีสโนว์ตกนำ หนาวทนได้ค่ะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ <coughs> ตีก็จะได้ลาพี่น้องไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทานอันใดที่ตีเฮ็ดเอ่อบ่ดีหรือว่าบ่สุภาพจังใดตีก็ขอโทษพี่น้องไว้นำนะคะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ตีแน่จะบ่ได้พลาดในการติดตามเวลาคลิปใหม่ๆเข้ามานะคะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันให้กำลังใจสาวอำนาจคนไกลบ้านนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายหลับฝันดีค่ะพี่น้องเจอกันมื้อใหม่